จอมมารผงาดฟ้าตอนที่ 17 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เพื่อที่จะได้เข้าสู่สำนักยุทธเหล่านั้นโดยเร็วที่สุด หลัวซิวฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งมากขึ้น เพราะอย่างน้อยเขาต้องเป็นนักรบระดับ9ก่อนจึงจะสามารถไปที่นั่นได้ หลังจากทำยาล้างไขกระดูกสำเร็จแล้ว1เต่า หลัวซิวก็นำยาล้างไขกระดูก3เม็ดใส่ปากของเขา จากนั้นใช้วิชาไทเก๊กเพื่อย่อยพลังของยาในขณะที่ดูดซับพลังวิญญาณของธาตุทั้งห้า เขายังใช้วิชาน้ำลายมังกรรวมกันเป็นโอสถน้ำลายมังกรอีกด้วย ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น ทันทีที่แสงแดดส่องขึ้นบนท้องนภา เมืองหลวงก็มีเสียงจ๊อกจ๊อกแจแจและข่าวว่าเมื่อวานมีร้านโอสถต้นเชียง มีคนเข้าไปก่อกวนแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมือง นี่เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เล็กๆน้อยๆตราบใดที่ยังไม่มีคนถูกฆ่าตาย ปกติแล้วเจ้าเมืองจะไม่สนใจแต่ตอนนี้ลูกชายของเขาถูกทุบตี ถ้าเจ้าเมืองไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง คนอื่นก็คงจะหัวเราะเยาะเขา ดังนั้น ประตูบ้านของหลัวลู่จงจึงถูกล้อมรอบด้วยทหารองครักษ์จำนวนมาก และมีรถม้าหรูหรา2คันแล่นมาบนถนน ขับมาทางร้านของหลัวลู่จงจากถนนกว้าง2สาย ที่หน้าร้าน มีรถม้าหรูหราขนาดใหญ่2คันจอดอยู่ มีองครักษ์มากมายอยู่รอบรถม้า ด้านหนึ่ง คือรถม้าของร้านโอสถต้นเชียง และอีกคันหนึ่งเป็นของเจ้าเมือง พวกเขามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียวกันคือเพื่อตามหาหลัวชิว หลัวชิว ยังคงฝึกซ้อมอยู่ในห้อง แต่ด้วยการได้ยินที่ละเอียดอ่อนของเขา จึงได้ยินเสียงดังที่อยู่ภายนอกประตู เขาตื่นขึ้นมาทันทีและตั้งใจฟังเสียงที่ประตูร้าน นายหญิงฮาวา ข้าไปถึงแล้วว่าเพื่อเรื่องเล็กๆน้อยๆของลูกชายข้า ท่านถึงต้องมาด้วยตัวเอง ที่ข้าสร้างปัญหากับท่านจริงๆได้โปรดอภัยให้ข้าด้วย เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นมาจากรถม้าสีดำ นั่นคือเจ้าเมืองผู้โด่งดังแห่งแคว้นอู่หนาน นายหญิงฮาวากล่าวว่า ครั้งนี้ลูกชายของท่าน นับว่าได้สร้างปัญหามากมายให้กับร้านโอสถต้นเชียง ข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะเขา แต่มีคนลงมือกับร้านโอสถต้นเชียง ข้าก็ไม่สามารถนั่งมองเฉยๆได้ มีร่องรอยของความโกรธแฝงอยู่ในน้ำเสียงอันละเอียดอ่อนนั้น ทำให้หลัวชิวรู้สึกอดที่จะประหลาดใจเล็กน้อยไม่ได้จริงๆว่านายร้านโอสถต้นเชียงนั้นเป็นผู้หญิง หลังจากอาบน้ำเสร็จช่วงสั้นๆหลัวชิวก็ออกจากห้องเดินผ่านลานด้านหลังและเข้าไปด้านในร้านส่วนหลัวลู่จงก็นั่งอยู่ที่นี่นานแล้ว ท่านปู่ทำไมท่านถึงไม่ซ่อนตัวล่ะ หลัวซิวถามด้วยเสียงแผ่วเบา และในยามนั้น มีเสียงเคาะประตูไม้ไป หลัวลู่จงกล่าวว่า ไม่ใช่เพราะว่าข้าเป็นห่วงเด็กน้อยอย่างเจ้าหรอกหรือ เจ้าเมืองและเฒ่าแก่ร้านไม่ใช่คนที่จะยุ่งด้วยได้ง่ายๆทันทีที่ประตูเปิดออก หลัวชิวและหลัวลู่จง ก็เห็นอาหารที่โหดเหี้ยมอยู่นอกประตู แน่นอนว่าที่สะดุดตาที่สุดก็คือรถม้าทั้งสองคัน มีเรื่องอะไรหรือ หลัวลู่จงถามด้วยรอยยิ้ม คนที่อยู่ในรถม้าทั้งสองคันก็ลงมาจากรถเช่นเดียวกัน เจ้าเมืองเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างสูงมีหนวดเขาสวมชุดสีทองแวววาว นายหญิงร้านโอสถต้นเฉียง เป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสง่างาม และรอยยิ้มที่มีเสน่ห์อย่างมาก นางสวมกระโปรงสีฟ้า และมีผ้าบางๆสีขาวปิดบังใบหน้า เผยเห็นเพียงดวงตาที่สวยงาม ราวกับน้ำในฤดูใบไม้ร่วง เมื่อนางเห็นหลัวเฉียวและหลัวลู่จง ดวงตาอาชาชราของนางก็ส่องประกาย เจ้าเป็นคนทำร้ายลูกชายของข้าหรือ หัวเกาหวิว เหลือบมองหลัวชิว ถูกต้องหลัวชิวตอบด้วยสีหน้าที่ไม่เกรงกลัว แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับบุคคลสำคัญสองคนนี้ในเมืองหลวง แต่เขาก็สงบมาก เขาสามารถบอกได้ว่าหัวเกาหวิวเป็นนักสู้ระดับ8เขาไม่เพียงแต่ไม่เกรงกลัวแต่ต้องการประลองฝีมือกับเขาด้วย ในยามนั้น มีคนกลุ่มหนึ่งที่รีบ เหยียดตัวเข้ามาพร้อมกับชี้นิ้วมือไปทางหลัวชิวและตะโกนด่า คนกลุ่มนั้นคือองครักษ์ที่ถูกหลัวชิวทุบตี บนตัวของเขายังมีผ้าพันแผลอยู่ด้วย นายหญิง ชายคนนี้ได้บุกเข้าไปในร้านโอสถต้นเฉียงของเรา และทำให้เรากับเฒ่าแก่ได้รับบาดเจ็บขอรับ องครักษ์ที่ตะโกนด่ากัดฟันพูดกับฮวาเยอวิว หัวเกาหวิวยิ้มอย่างเย็นชาจากนั้นมองไปที่นายหญิงและพูดว่า ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าเป็นเขา นายหญิงฮาวา ท่านว่าเราควรจะจัดการกับเขาอย่างไรดี คำพูดต่อไปของนายหญิงฮาวาทำให้คนประหลาดใจ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการพังร้านนี้จะถูกไล่ออกจากร้านโอสถต้นเชียงทั้งหมด แม้ว่าคุณชายท่านนี้จะสร้างปัญหาในร้านโอสถต้นเชียง แต่ก็เป็นเพราะร้านโอสถต้นเชียงของเราเป็นฝ่ายผิดก่อน ดังนั้นเราจะไม่สอบสวน หัวเกาหวิว ท่านก็ต้องขออภัยต่อคุณชายด้วย และความเสียหายของคุณชาย จะได้รับการชดเชยจากร้านโอสถจันเชียง คาดไม่ถึงว่านายหญิงของร้านโอสถต้นเชียงจะขอโทษเขา ไม่เพียงแต่หัวเกาหวิวเท่านั้นที่ตกตะลึง หลัวชิวและหลัวลู่จงก็สับสนเช่นกัน ในเวลานี้พวกเขามีความประทับใจที่ดีต่อนายหญิงผู้นี้เสียแล้ว เป็นอย่างที่ซูเหมยเย่ากล่าวไว้จริงๆนายหญิงของร้านโอสถต้นเชียงเป็นคนแยกแยะถูกผิดได้ ถึงแม้ว่านายหญิงฮาวาจะปล่อยเจ้าไปแต่ข้าจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปแน่ จับเขาไว้คนนี้กำลังสร้างปัญหาในเมืองหลวง และทำให้ผู้คนบาดเจ็บมากมาย เขาต้องถูกจัดการอย่างโหดเหี้ยม หัวเกาหวิวไม่เหมือนผู้หญิงที่จะยอมให้ง่ายๆฮาวาเยอวิน ถอนหายใจเล็กน้อยแล้วพูดว่า เจ้าเมืองหัว สองท่านที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นนักหลอมยา ท่านอยากเป็นศัตรูกับนักหลอมยาจริงๆหรือ หัวเกาหวิวตกตะลึง เหล่าองครักษ์และทหารก็ตกตะลึงเช่นกัน คนแก่และเด็กที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ต่างก็เป็นนักหลอมยา และสถานะของนักหลอมยานั้นสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักหลอมยาเช่นชายชราคนนี้ พวกเขาควรจะอยู่ในตระกูลที่มีอำนาจเหล่านั้น และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ทำไมถึงมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วยังสวมเสื้อผ้าสอมซ่ออีกด้วย หลัวชิว และหลัวลู่จง ไม่ได้เอ่ยปากเลยสักคำตั้งแต่เริ่ม พวกเขาสงบและไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลยสักนิด หลัวลู่จงกล่าวว่าเจ้าเมืองหัว ข้าได้ซื้อร้านนี้มาหลายปีแล้ว ลูกชายของท่านต้องการซื้อจากข้า แต่ข้าปฏิเสธที่จะขาย เขาเลยถือโอกาสตอนที่ข้าไม่อยู่ พาคนมาทำลายถ้าท่านไม่เชื่อก็เชิญเข้าไปดูเองเถิด ท่านผู้เฒ่า ท่านคงจะเป็นเจ้าหอวิญญาณยาของเมืองชิงหยุน ส่วนคุณชายที่ปลอมตัวอย่างง่ายๆท่านนี้คงจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่มีชื่อเสียงของตระกูลหลวนท่านนั้น ฮวาเยอวิน กล่าวได้รอยยิ้มเล็กน้อยและมองดูหลัวชิวด้วยท่าทางน่าหลงไหลแต่หลัวชิว ก็ไม่ได้ตอบสนองเขาเลย ทำให้ฮวาเยอวินแอบไม่พอใจผู้มีพรสวรรค์ของตระกูลหลัวคงไม่ใช่คนเดียวกันกับที่เป็นคนเอาชนะอัจฉริยะของตระกูลจานอย่างที่ทุกคนได้ยินข่าวมานะ คาดไม่ถึงว่าเขาจะมาที่เมืองหลวง อีกทั้งเขายังอยู่กับเจ้าของวิญญาณยาอีกด้วย ทุกคนรู้นานแล้วว่า เจ้าของวิญญาณยานั้นเป็นสิ่งเดิมพันที่ให้แก่ตระกูลหลัวยามเมื่อพ่ายแพ้ ตอนนี้ข้าไม่ได้เป็นเจ้าหอวิญญาณยาแล้ว เป็นเพียงแค่ข้ารับใช้แก่ๆของเจ้าหนุ่มผู้นี้เท่านั้น หลัวลู่จง กล่าวด้วยรอยยิ้ม ทำเอาผู้คนที่อยู่ที่นั่นอ้าปากค้างด้วยความตกใจกับคำพูดของเขา เจ้าหอวิญญาณยาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในแคว้นอู่หนาน คาดไม่ถึงว่าเขาจะกลายเป็นข้ารับใช้แก่ๆของคนอื่นไปเสียแล้ว หากมันไม่ได้ออกจากปากของเขา ก็คงจะไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอน หัวเกาหวินขมวดคิ้ว พวกเขาทั้งสองคนเป็นนักหลอมยา เขาไม่อยากมีเรื่องกับนักหลอมยากันเองเพื่อลูกชายโง่เขลา นั่นไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ฉลาดนัก หลัวซิว มองไปที่หัวเกาหวิวและพูดอย่างเย็นชา เจ้าเมืองหัว ลูกชายของท่านทำลายทรัพย์สินของตระกูลหลัวเรา นี่ถ้าเป็นคนอื่น ข้าจะฆ่าเขาอย่างแน่นอน ท่านน่าจะรู้ว่า เมื่อทรัพย์สินของตระกูลถูกคุกคาม นั่นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก คำพูด ที่เต็มไปด้วยท่าทางดุร้ายของหลัวซิว ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น ถึงแม้ว่าตระกูลหลัว จะไม่ใช่ตระกูลนักยุทธในเมืองหลวง แต่พวกเขาก็สืบทอดกันมาหลายปีและมีรากฐานอันยาวนานที่ไม่ควรมองข้าม หัวเกาหวิว ขมวดคิ้วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแต่เขาไม่สามารถโกรธได้ เขาต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมาของการต่อต้านตระกูลหลัว แม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลจาง แต่ก็เป็นเพียงความสัมพันธ์แบบผลประโยชน์เท่านั้น พวกเรากลับ หัวเกาหวิวตะโกนอย่างเย็นชาด้วยความเกลียดชังในหัวใจ จากนั้นก็ขึ้นรถม้าแล้วก็จากไป ฮาวาเยอวิน สั่งให้คนเข้าไปในร้านเพื่อประเมินความเสียหาย และพูดกับหลัวซิวและคนอื่นว่าถ้าท่านทั้งสองมีเวลาก็มาที่ร้านโอสถต้นเชียงของเราในฐานะแขกได้บ่อยๆ เรายินดีต้อนรับท่านทั้งสองคนตลอดเวลา หลังจากที่ฮาวาเยอวินกลับไปแล้ว หลัวลู่จงก็สะกิดเอวของหลัวซิวและพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าหนู จะคงจะไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม หลัวซิว มองดูรถม้าในระยะไกลด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟพร้อมกับกระซิบว่า หญิงผู้นี้เจ้าเล่ห์มาก นางต้องการดึงพวกเราไปเป็นพวก หลัวลู่จงกล่าวว่า เพื่อที่จะสามารถควบคุมอำนาจโอสถที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ อีกอย่าง นางก็เป็นผู้หญิง หากไม่มีวิธีใดเลย นางก็คงถูกเคี้ยวเป็นชิ้นๆจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้ว5 วันต่อมา ร้านค้ามีรูปลักษณ์ใหม่ที่ถูกซ่อมแซมโดยคนจากร้านโอสถต้นเชียง ที่ส่งมาและทั้งหมดนี้ไม่เสียสตางค์แม้สักแดงเดียว ตราบใดที่ยังมีโอสถลักๆหลอมยาเพียงพอ ร้านก็สามารถเปิดได้ในเร็วๆนี้ เรื่องที่หลัวชิว มาที่เมืองหลวงก็เป็นที่สนใจของกองกำลังมากมาย หลัวชิวมาที่เมืองหลวงด้วยจุดประสงค์2ประการหนึ่งคือ เพื่อพัฒนากิจการโอสถ และอีกอย่างคือการเข้าร่วมในงานชุมนุมยุทธที่เมืองหลวง งานชุมนุมยุทธในเมืองหลวงได้เริ่มรับการลงทะเบียนมานานแล้ว หลัวชิวก็ลงทะเบียนนานแล้วเช่นกัน ยังเหลือเวลาอีก2 เดือนงานถึงจะเริ่ม ในเวลานี้ หลัวชิวได้ยินข่าวบางอย่างเช่นกัน งานชุมนุมยุทธในเมืองหลวงครั้งนี้ จะมีลูกศิษย์จากสำนักใหญ่เหล่านั้น แต่ไม่ได้เข้าร่วมงานชุมนุมยุทธแต่ว่าเขามาที่นี่เพียงเพื่อสังเกตการ หลายวันนี้ หลัวชิวกับหลัวลู่จงต่างก็ยุ่งมาก พวกเขาทั้งคู่ต่างกำลังหลอมโอสถ หากต้องการเปิดกิจการได้อย่างราบรื่น พวกเขาต้องมีโอสถจำนวนมาก ท่านปู่ ทำเช่นนี้ต่อไปไม่ใช่วิธีที่ดีแน่ เราแค่สองคนกำลังหลอมโอสถ ไปดูว่าจะต้องหลอมไปถึงเมื่อไหร่ หลัวชิวเพิ่งทำยาระคายกระดูกเสร็จหนึ่งหม้อ และเครื่องยาที่หลอมทั้งหมดนี้ก็ซื้อมาจากร้านโอสถต้นเฉียง เจ้าหนู เจ้าคิดว่าจะสามารถเปิดร้านได้โดยเร็วจริงๆหรือ ถ้ายังไม่มีนักหลอมยา5 คน มันก็เป็นเรื่องยากที่จะรักษาต่อไป และหลังจากเปิดร้าน ยังต้องมีคนมาซื้อถึงจะอยู่ได้ ในความคิดของข้าอย่างน้อยต้องใช้เวลาสัก 2-3 ปี ถึงจะเปิดกิจการได้อย่างราบรื่น คำพูดของหลัวลู่จง ทำให้หลัวชิวกระโดดอย่างรีบร้อน เขาไม่สามารถรอนานได้ขนาดนั้นหรอก หากเราต้องการรับสมัครนักหลอมยาจริงๆ ก็ใช้เพียงแค่สมุนไพรวิเศษที่ล้ำค่าจำนวนหนึ่งเท่านั้น หลัวซิววางแผนเร่งจะทำให้สำเร็จ เขาเดินออกจากห้องหลอมยาทันทีแล้วเข้ามาในร้าน แต่เขาเหลือบไปเห็นคนหลายคนยืนอยู่หน้าร้าน